สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคิมเบอร์ลี่บริจาคหน้ากาก N95 จำนวน 5,000 ชิ้นส่งให้ทีมแพทย์นางเอกสาวคิมเบอร์รี่เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ออกมายื่นมือช่วยเหลือทีมแพทย์ฝ่าวิกฤตโควิดที่กำลังระบาดอย่างหนักโดยล่าสุดใน IG ของหมอก้องสรวิทย์สุบุญได้โพสต์ภาพกล่องบรรจุหน้ากาก N95 ที่นางเอกคนดังได้บริจาคเพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้แก่ทีมแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์จำนวน 5,000 ชิ้นพร้อมเขียนข้อความไว้ว่าน้องคิมบริจาคหน้ากาก N95 5,000 ชิ้นครับน่ารักมากงานนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์และชื่นชมนางเอกสาวกันเพียบเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ